Mika Maranda Remix.
Neng nang, neng nang, nang neng, neng nang, nang neng nang, neng nang, nang neng nang, neng nang,
โอ้ยหนักใจไม่มีแฟนแต่เขาสักทีทั้งๆที่เราก็เป็นคนดีนะเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็ไม่กินหนี้สินไม่สร้างหนังโป๊อาจจะดูบ้างนิดหน่อย ข้อเสียเราก็มีเหมือนกันรถไม่มีขับโทรศัพท์กล้องเสียข้อดีไม่มีเมียข้อเสียไม่มีตังค์
ตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ก็มาดิครับ มาคนเดียวแต่ใจพี่เกินร้อยอะน้อง มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ กระโดดหนึ่ง step ก็มาดิครับ มาดิครับ มาคนเดียวคิดว่ากลัวเหรอ อยู่เยอะแล้วคิดว่ากลัวเหรอ ใจพี่มันเกินร้อยอะน้อง
This is the world we made.
ดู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 
ยิ้มจากข้างใน
หงุดหงิดว่ะทำยังไงวะ บีบคอตัวเองตายแม่งไอ้เหี้ย
แทนพี่
ดูเอาอันนั้นน่าจะเป็นเพื่อนมันใช่ปะไม่ใช่เพื่อนแล้วแหละโอ้โห
ดูดิมันไม่
แค่หันไปมองใช่
ไปมองจริง
แค่หันไปมองก็พอ เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยโอ้ยมึงจะไปไหนมึงก็ไอ้ตาย ไอ้โปโง่ชิบหายเลยโปโคตรโง่ มึงมาอย่างเท่เลย
โอ้มึงมาชุบท่านอีกอะไอเวนกด report มึงอีกคนนึงดีไหม
ไอเวน บอกเลยอีก4คนที่เหลือแม่งนรกเลยไม่เชื่อไหมเล่นมาไม่เคยเจอโปรมาประมาณว่าเป็นเดือนแล้วเนาะเหมือนมึงให้กูมาเดินเล่นมาอีกแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วอ๋อเราต้องวิ่งหลบไม่ต้องวิ่งเอ้ยมึงเห็นแวบเดียวเองโอ้โหเกินไปกูว่าแล้วมึงร้องปุ๊บกูตายต่อเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูว่ามึงจะโหดอะไรไปถึงไหนเนี่ย เหรอ เฮ้ยมึงดูดิมันบะเฮ้ย
โอ้ดูดิ โอ้โห
มึงโหดเกิน
ไม่ต้องยิงเลยอะ
เออมึงโหดเกิน อ๋ออีกคนนึงแม่งบอกกูออกบอกตายเลย เฮียกูออกบอกตายเลย
Сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет на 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 baby baby baby, я сегодня напьюся, у меня выходной, ла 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 ла, сегодня будет туса, я сегодня напьюся.
เอ้าได้เลยเหรอ
User joined your
Вся жизнь тусовка.
I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up.